สถานการณ์ นางแก้วกาญจน์ อายุ ยี่สิบห้า ปี ทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรง และถูกสามีใช้กำลังทำร้ายร่างกาย จึงเกิดความโมโห และได้ใช้มีดขู่จะทำร้ายสามี เพื่อนบ้านมาแจ้งกับตำรวจ ตำรวจจึงนำส่งโรงพยาบาลจิตเวช ได้รับการวินิจฉัยโรคเป็นไบโพลาร์ แมนิกเอพิโสด หลังจากเข้ารับการรักษาได้ เจ็ด วัน พยาบาลเข้าไปเริ่มต้นสัมพันธภาพ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดก็ไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันเองก็
สวัสดีค่ะคุณแก้วการ
สวัสดีค่ะ
พยาบาลขอนั่งคุยด้วยได้ไหมคะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ก่อนอื่นพยาบาลขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ พยาบาลชื่อภาคินีเดชยศ เป็นพยาบาลอยู่ที่หอผู้ป่วยจิตเวช จะดูแลคุณแก้วการประมาณสองอาทิตย์
สมาธิ
แล้วเราก็จะคุยกันประมาณวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์
สองหก
สัปดาห์หนึ่งก็คุยกันสามครั้งนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที คุณแก้วการสะดวกไหมคะ
อ๋อสะดวกค่ะอืมไม่น่าจะติดธุระอะไรอืม
อืม แล้วตอนนี้คุณแก้วการทำอะไรอยู่คะ
เมื่อกี้อะค่ะร้องเพลงอยู่ค่ะเดี๋ยวมาร้องเพลงด้วยกันไหม กำลังมันเลย
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพูดคุยกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยร้องเพลงกันดีไหมคะ
อืมก็ได้ค่ะ
อยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
อยู่ที่นี่อะคะอืม ก็ดีนะคะสนุกดีเมื่อเช้าเนี้ยนำออกกำลังกายด้วยค่ะเนี่ยดิฉันน่ะนำมาสามวันแล้วนะเพื่อนๆนี่แบบหืมเอาไม่ได้เลยอ่ะให้ออกมานำนี่แบบท่าแต่ละอย่างไม่โอเคอ่ะดิฉันน่ะต้องนำแล้วแบบอืมแต่ก็โอเคอ่ะนำทุกวันก็สนุกดีอ่ะ เริ่มหิวน้ำแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวดิฉันไปกินน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณแก้วการไปดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวพยาบาลจะนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันไปกินน้ำก่อนนะ
ค่ะ ดื่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะคุณแก้วการมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้พยาบาลฟังบ้างไหมคะ พยาบาลยินดีรับฟังนะคะแล้วก็จะเก็บเรื่องของคุณแก้วการเป็นความลับด้วย
อืม ตอนนี้หรอตอนนี้ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวเล่ามาเลยเอ้ยถามมาเลยดีกว่า
อืมค่ะ คุณแก้วการอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อยู่ที่นี่หรอ ก็ นานแล้วมั้งอืม คุณพยาบาลว่าวันนี้ฉันแต่งตัวเป็นไงบ้างคะสวยไหม
ค่ะ
ปากแดงไหม
ค่ะ
อืมฉันว่าดิฉันแต่งตัวสวยนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนคุณพยาบาลแต่งหน้าจืดไปนิดนึงอ่ะ อืมถ้าเทียบกันดิฉันสวยกว่านะ เนาะ
ค่ะคุณแก้วการชอบแต่งหน้า
อืมชอบมากอย่าให้พูดเลยเนี่ยยิ่งตอนเช้านะต้องนำออกกำลังกายนะฉันต้องแต่งหน้าก่อนถ้าฉันไม่สวยนี่แบบฉันออกกำลังกายไม่ได้แน่เลยอะ อืม
แล้วชอบแต่งตัวแบบไหนอะคะ
ถ้าแต่งตัวเหรอก็คงเป็นพวก แบบ cover เกาหลีอะอืมแบบว่านำเทรนเลยนะคะของใช้นี่ต้องแบบของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะเราก็คุยกันมาสามสิบห้านาทีแล้วคุณแก้วการมีความคิดเห็นต่อการพูดคุยของเราอย่างไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้เหรอวันนี้รู้สึกดีนะ ปกตินี่ไม่มีใครคุยกับดิฉันเลยนะคะเนี่ยมีคุณพยาบาลเนี่ยคุยกับดิฉันดิฉันว่าเออมันก็โล่งขึ้นนะแล้วคุณพยาบาลจะมาอีกไหมอะ
อืม มาค่ะ มาเดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกแหละนะคะวันนี้คุณแก้วการได้เล่าให้พยาบาลฟังเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของการชอบแต่งหน้า
อืม
การพูดคุยกันวันนี้เราก็จะพูดคุยกันอีกครั้งในวันพุธหน้านะคะประมาณบ่ายโมงตรง หากคุณแก้วการสะดวกเวลานี้พยาบาลก็จะนั่งรอ แล้วเราก็จะพูดคุยกันเรื่อง อื่นๆอีกดีไหมคะ
ก็ดีนะคะวันพุธหน้าอืมสะดวกโอเค
อืมค่ะ วันนี้เราก็คุยกันมาได้สามสิบห้านาที ก็จบบทสนทนาวันนี้เนาะ เราอยากร้องเพลงกันต่อไหมคะ
โอ้ เหนื่อยแล้วว่าเดี๋ยวคุยเดี๋ยวร้องวันหลังละกันเนาะวันนี้ก็แค่นี้ก็ได้
ค่ะงั้นวันนี้สวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพยาบาล
สวัสดีค่ะคุณแก้วการ เดี๋ยวพยาบาลขอนั่งนะคะ
เชิญเลยค่ะนั่งเลย
คุณแก้วการวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้เหรอคะก็ก็ดีนะคะหลับฝันดีดีเมื่อคืนนี้แบบสบายมากอืม
อืมวันนี้ดูหน้าตาสดชื่นนะคะ
ก็สดชื่นทุกวันเนาะอืม
ค่ะ
โอเค
วันนี้อยากจะเล่าอะไรให้พยาบาลฟังบ้างไหมคะ
อืมมีเรื่องอยากจะเล่าอยู่เหมือนกันค่ะดิฉันอยากรู้อะค่ะว่าดิฉันมาอยู่โรงพยาบาลนี้ได้ไงอะคะใครพาดิฉันมา
อืมคุณแก้วการลองนึกดูไหมคะ เผื่อจะนึกออกว่ามาโรงพยาบาลได้อย่างไร
นึกเหรออืมแม่หรือเปล่าตำรวจไม่แน่ใจอะ
งั้นคุณแก้วการพอจะเล่าเรื่องที่บ้านให้พยาบาลฟังบ้างได้ไหมคะ
ที่บ้านเหรอที่บ้านนะก็จะมีแมวมีหมาหมารู้สึกว่าจะมีหนึ่งสองสามไอตูบไอด่างห้าตัวโหหมาเยอะมากเลยคุณพยาบาล
อืมค่ะ
อืม
แล้วมีคนอื่นอีกไหมคะ
คนเหรอมีนะมีมันแหละอีกหนึ่งคน
มันที่คุณแก้วการพูดถึงเนี่ยหมายถึงใครเหรอคะ
มันน่ะเหรอคะก็สามีเร็วๆของฉันแหละค่ะคุณพยาบาล
อืมน้ำเสียงของคุณแก้วการดูโกรธนะคะ
อ๋อดิฉันไม่โกรธหรอกค่ะฉันอยากจะฆ่ามันเลยเลยค่ะ
อืมมีอะไรที่ทำให้คุณแก้วการรู้สึกว่าอยากจะฆ่าสามีอะคะ พอจะเล่าให้พยาบาลฟังได้ไหม
เอาจริงๆเลยนะคะมันชอบทำร้ายร่างกายฉันมากเลยค่ะมันตบมันถีบมันเตะมันทำสารพัดตั้งแต่แต่งงานกับมันมาดิฉันไม่เคยมีความสุขเลยนะคะต้องขมขื่นใจโดนมันซ้อมทุกวันมันทำเหมือนดิฉันไม่มีตัวตน
อืม
ไม่มีค่าในสายตามันน่ะ
ค่ะ คุณรู้สึกเจ็บปวดเมื่อนึกถึงสิ่งที่สามีของคุณทำกับคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
ดิฉันอ่ะอดทนกับมันมาสองสามปีแล้วนะคะดิฉันก็เจอแต่เรื่องเดิมๆจนวันเนี้ยดิฉันทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
อืมเล่าต่อสิคะ
วันนั้นนะคะมันเมามากมันกลับมาจากที่ทำงานแล้วมันก็พยายามจะทำร้ายฉัน แต่ดิฉันรู้ตัวค่ะ ดิฉันไปหยิบมีดเลย อีโต้หลังบ้าน ยังไงวันนี้ฉันจะต้องฆ่ามัน ฉันเอามีดชี้หน้ามัน ฉันบอกว่ามึงมา มึงเข้ามา วันนี้กูจะฆ่ามึงให้ตาย ฉันก็ฆ่ามันไม่ได้ มันวิ่งหนีทันคิดดูสิ มันวิ่งหางจุดตูดไปเลยนะ
ค่ะ
แค่มีดอิโต้อันเดียว ลุงงี้ฉันฆ่ามันตั้งนานแล้วคุณ เออไม่ปล่อยให้มาถึงวันนี้หรอก
อืม แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ยมันก็หนีไปเลยค่ะคุณพยาบาล เนี่ยไม่รู้มันไปไหนเนี่ย แล้วอยู่ดีฉันก็มาอยู่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้
อืม
อืม
แล้วตอนนี้คุณแก้วกาญจน์คิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ
คิดถึงเหรอ ก็ก็ดีแล้วแหละ ที่ไม่ได้ฆ่ามันวันนั้น
อืม
ป่าเนี้ยวันเนี้ยนอนอยู่ในคุกแล้วนะ
อืม
อืม ไม่ได้มาคุยกับคุณพยาบาลอย่างนี้หรอก
อืม ค่ะ แล้วหลังจากนี้คุณคิดว่า ต่อไปจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตของคุณแก้วกาญจน์เองอะคะ
ทำอะไรหรอ
อืม
ยังไม่ได้คิดเลยอะตอนนี้ไม่คิดเลยนะ
ค่ะ งั้นไม่เป็นไร ถ้าพร้อมครั้งหน้าเรามาคุยเรื่องนี้กันอีกดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ
ค่ะ
อืม
จากที่คุณแก้วกาญจน์ได้เล่าให้พยาบาลฟังเนาะว่าคุณได้อดทน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ใช่
ขณะที่พยาบาลฟังนะคะ พยาบาลก็ยังรู้สึกว่าคุณอดทนได้ดี แล้วก็พยาบาลรู้สึกชื่นชมในความอดทนของคุณมากเลย ถ้าเป็นตัวพยาบาลเอง พยาบาลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถอดทนได้เท่าคุณแก้วกาญจน์หรือเปล่า
โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องยากอะเนาะ แต่งงานกันมันก็ต้องแบบ ทนทนกันลิ้นกับฟันแหละ ทนทนไป
อืมค่ะ
อืม
คุณแก้วกาญจน์ ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ได้เล่าให้พยาบาลฟัง
เนี่ยนะวันนี้ตั้งแต่พูดคุยกับคุณพยาบาลนะรู้สึกว่า ดีขึ้นอะเหมือนได้ระบายอะ
ค่ะ
เออปกติดิฉันนี่เป็นคนแบบว่าคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่แบบว่า อืมไม่โอเคเลยอะแต่วันนี้มาคุยกับคุณนะรู้สึกว่าใจเย็นลงรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออดีขึ้นอะขอบคุณนะคะคุณพยาบาล
ค่ะยิน
ที่มาช่วยคุยกับดิฉันอืม
ค่ะ ยินดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วเนาะ เราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของสามีของคุณ ตอนนี้คุณก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น เดี๋ยวคุณแก้วกาญจน์ไปพักผ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าเรามาพบกันตรงนี้ที่เดิม
อยู่ที่เดิมโอเค
ค่ะประมาณบ่ายโมงตรง แล้วดิฉันจะมารอคุณแก้วกาญจน์ตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแก้วการ
ค่ะ
วันนี้ดูสดชื่นนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็โอเคนะ เมื่อคืนฝันดีด้วย อืม
อืม ค่ะ
อารมณ์ดีตั้งแต่เช้าเลยแหละ
ค่ะ คุณแก้วการจำได้ไหมว่าวันศุกร์นี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่เราจะพูดคุยกัน
วันศุกร์นี้
อืม ค่ะ
อีกสองวันอ้าวคุณพยาบาลจะไปพักร้อนเหรอคะเนี่ย อีกสองวัน งั้นดิฉันขอไลน์คุณไว้ได้ไหมคะ เดี๋ยวเพื่อแบบมีเรื่องอะไรจะปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันจะได้พูดคุยกับคุณโดยตรงเลย
อืม ต้องขอโทษคุณแก้วการจริงๆ
อืม
พยาบาลให้ไลน์คุณแก้วการไม่ได้ ไม่สามารถให้ไลน์ได้จริงๆ เพราะว่าเป็นเป็นกฎของโรงพยาบาล
อืม
ที่ไม่สามารถที่จะสนทนาทางไลน์หรือทางโทรศัพท์ได้นะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ยในช่วงเวลาที่ดิฉันไม่อยู่ ดิฉันจะให้พยาบาลอีกท่านหนึ่งดูแลคุณแก้วการ
ค่ะ
ซึ่งพยาบาลคนนั้นชื่อคุณพยาบาลระพี
คุณระพี
ค่ะ วันนี้เนี่ยพยาบาลก็จะพาไปรู้จัก พยาบาลระพีก็จะคอยช่วยเหลือคุณในช่วงที่พยาบาลลาพักร้อนนะคะ
ค่ะ ก็โอเค ก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะไปพักร้อนกี่วันคะเนี่ย
ประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ
อืมสองอาทิตย์
แล้ววันนี้มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับพยาบาลไหมคะ คุณแก้วการเราก็คุยกันมาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ คุณแก้วการเนี่ยสังเกตตัวเองหรือว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
ตั้งแต่คุยกับคุณพยาบาลมานะ ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะดีขึ้นนะ ฉันรู้สึกว่าแบบอารมณ์ดีอ่ะ เหมือนได้แบบปล่อยวาง เหมือนฉันได้ระบายอ่ะ ปกติฉันไม่เคยได้ระบายกับใครเลยนะ อืม ฉันโอเคมากเลยต้องขอขอบคุณเหมือนกันนะคะที่ช่วยมาพูดคุยกับฉัน อืม
อืมค่ะ
เริ่มเหนื่อยแล้วแหละตอนเนี้ย
อืมค่ะ พยาบาลก็เห็นว่าคุณแก้วการดูอารมณ์ดีขึ้นเนาะ แล้วก็อารมณ์ที่หงุดหงิดเนี่ยก็ลดลง แล้วก็เวลาพูดคุยเนี่ยก็สามารถคุยได้ต่อเนื่อง มีสมาธิในการพูดคุยมากขึ้น
อืม
แล้วเมื่อวานเนี่ยที่สำคัญเลยนะคะ ดิฉันเห็นคุณเนี่ยสามารถที่จะผลัดเปลี่ยนให้เพื่อนเนี่ยนำออกกำลังกายแทนได้
ก็
คุณคิดเห็นยังไงบ้างคะกับเรื่องที่คุณให้เพื่อนไปนำออกกำลังกายแทน
ก็ดีนะปกติไม่ค่อยให้ไม่ค่อยไว้ใจให้ทำออกกำลังกายหรอกแต่วันเนี้ยเออลองให้นำดูนำนำได้นะนำดีด้วยเออพอนำเสร็จก็มาพูดคุยกับเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะมันโอเคเรามีเพื่อนคุยมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็มาเม้าท์มอยกันอีกแล้วเนี่ยค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ
อืม
คุณก็รู้สึกดีที่ได้ มีส่วนร่วม ในการคิดเห็นหรือว่าการ ดูเพื่อนออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่อ่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากนี้ ที่เราคุยสนทนากันมีเรื่องไหนที่ยังค้างอยู่ไหมคะที่อยากจะเล่าให้พยาบาลฟังหรืออยากจะปรึกษาพยาบาล
เอาจริงๆฉันก็อยากจะปรึกษาเรื่องยานะคะอืม
อืมเรื่องยาใช่ไหมคะ เออ เราคุยกันเรื่องยาเนี่ยในวันศุกร์ ที่จะถึงนี้ดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ
อีกครั้งหนึ่ง
ดีค่ะวันศุกร์
ค่ะ อืมค่ะแล้ววันศุกร์บ่ายโมงเราก็จะมาเจอกันตรงนี้นะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวดิฉันจะพาไปเจอพยาบาลระพีก่อนเพื่อจะได้ ให้คุณพยาบาลระพีเนี่ยได้พูดคุยกับคุณเบื้องต้นก่อนดีไหมคะ
ก็ดีค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชมวิดีโอไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
กังวล <laughs> กังวล
สนุกไหม อืมหลายคนกังวลนะคะคือจริงๆสถานการณ์จริงเนี่ยเราไปเจอบนวอร์ดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆแบบนี้นะแต่ว่าคนไข้ของเราอะเนาะเราก็ต้องเรียนรู้ตั้งแต่ระยะแรก ระยะแรกที่เราเริ่มพูดคุยแล้วค่อยมาระยะที่สองเนาะ อืมเริ่มถามว่าเป็นยังไงสำรวจเนาะว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วก็ หาทางแก้ไขร่วมกันหลังจากนั้นก็ระยะสุดท้ายซึ่งระยะเนี้ยเราจะอยู่กับผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
นานอยู่นะเราไม่ต้องรีบแบบรีบไปหาปัญหาอะไรอย่างนี้เลยบางทีเราก็ต้องเริ่มจากทีละ step ทีละ step ง่ายๆไปก่อน
ค่ะอยากจะบอกน้องว่าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าคนไข้ที่เราไปเจอเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเจอพวกนิสิตนักศึกษาที่ไปฝึกกันอยู่แล้วเขาก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับพวกเรานะคะเขาก็จะให้ความร่วมมือเราดีมากเลยนะคะตั้งแต่ช่วงแรกที่สร้างสัมพันธภาพเลยจนถึงช่วงสุดท้ายบางทีเขาก็ยังแบบว่าขอบคุณเราอะไรเงี้ยเนาะเขาน่ารัก
อืม ใช่บางทีแบบ อืม
ค่ะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะทำได้แน่นอนค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะบ๊ายบาย
ค่ะเราก็จะเห็นว่านะคะสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยการที่เราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยเราเป็นใครเขาก็อาจจะแบบยังไม่ไว้วางใจเราใช่ไหมคะเราก็อาจจะต้องการใช้ เราก็อาจจะต้องใช้ การยอมรับเขาในช่วงแรกไปก่อน เราอย่าเพิ่งไปใส่ข้อมูลอะไรมาก เพราะว่าในครั้งต่อไปที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลกับเรามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าสัมพันธภาพเราจะดีมากน้อยแค่ไหนในในครั้งแรกนะคะ
อย่างที่พี่เขาได้พูดไปแล้วนะคะว่าการสร้างสัมพันธภาพในครั้งแรกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการให้การพยาบาล นะคะ การสร้างสัมพันธภาพเนี่ยนอกจากที่เราจะได้รู้จักผู้ป่วยแล้วเรายังได้ประเมินข้อมูลบางอย่าง นะคะที่ในวันต่อๆไปเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเราควรจะให้การพยาบาลเขาอย่างไรบ้าง ซึ่ง ตัวพี่เองเนี่ยที่ผ่านการฝึกมาแล้วเนี่ยการสร้างสัมพันธภาพในครั้งแรกก็เป็นกังวล เพราะว่าเป็นคนที่ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าพี่ก็เชื่อว่าน้องของพี่ทำได้กันทุกคนนะคะแล้วทุกคนก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆ จากที่ได้ดูวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ น้องๆ บางคนอาจจะรู้สึกกังวลมากขึ้น กลัวมากขึ้น หรือว่ามีความรู้สึกต่างๆ ในตัวเองเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปฝึกบนวอร์ดแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นผู้ป่วยจริง ๆ ในระยะการสร้างสัมพันธภาพในระยะแรกเนี่ย เราเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องจับประเด็นให้ได้เลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่ยังไม่ต้องไปกังวลถึงตรงนั้นเลยนะคะ เพราะว่าในระยะต่อไปเนี่ย ในช่วงระยะแรกเนี่ยผู้ป่วยเขาอาจจะยังไม่ให้ข้อมูลอะไรเรามากมายนัก แต่ว่าระยะต่อไปเนี่ยเขาจะเอ่อไว้วางใจเรามากขึ้น แล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือกับเรามากขึ้น ขอให้น้องๆไม่ต้องกังวลมากไป แล้วก็เตรียมความรู้เตรียมตัวไปให้ดีค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถจะไปพูดคุยกับเขาอย่างเป็นกันเองได้ค่ะ
ค่ะสำหรับการพูดคุยนะคะเอ่อสร้างสัมพันธภาพนะคะก็อย่างที่เวลาเราเรียนไปอาจจะมีแบบเทคนิคอะไรมากมายนู่นนี่นั่นน้องๆก็อาจจะกังวลว่าเออมีเทคนิคนู่นนี่นั่นเทคนิคนี้จะใช้ยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยทุกคนจะกังวลพี่ก็เคยกังวลว่าเออเราจะใช้เทคนิคนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนแรกๆที่เราไปคุยเราก็ไม่ต้องไปกังวลถึงเรื่องนั้นแต่ว่าเราก็เตรียมไปก่อนมันก็จะทำให้การสนทนาเรามันราบรื่นขึ้นแล้วก็พอเรา เอ่อเหมือนสร้างสัมพันธภาพกับเขาแล้วเราเขาวางไว้วางใจเราเขาก็จะเอ่อพูดคุยกับเราเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่เราต้องการมากขึ้นค่ะน้องๆก็ไม่ต้องกังวลในระยะแรกๆนะคะทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะ